สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามช่อง บับเบิ้ลบี ยูสคาร์ นะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะรถเข้าใหม่นะคะสำหรับคันข้างหน้าเรานี้นะคะสำหรับใครที่มองหากระบะสี่ประตูนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ได้รถเดิมๆรถปีใหม่ ราคาเบาๆแถมไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ Revo นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดกันไปก่อนนะคะคันนี้ อ่ะ คันนี้นะคะสวยมากเลยค่ะ มาพร้อมไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นรังผึ้งนะคะ เป็นลายรังผึ้งนะคะ เก๋มากนะคะคันนี้ได้เป็นรถสีขาว มาพร้อมล้ออัลลอยจากโรงงานดอกยางใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยค่ะ มาพร้อมบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ถือว่าคันนี้ลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรกันแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองข้าง มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่าโตโยต้าด้วยนะคะ คันนี้สวยๆเลยค่ะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย ถือว่าครบถ้วนนะคะ คันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มจริงๆ ได้เป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ คันนี้ อ่ะ อ่ะ มาดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นจอจากโรงงานเลย ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างครบนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ถือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สภาพคือใหม่มากๆนะคะ คันนี้ ใครอยากได้คันนี้นะคะ บีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้กด เอ่อกดแอดไลน์จากลิงก์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาได้เลย ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอยู่จังหวัดอะไรหรือทำอาชีพอะไรนะคะ คันนี้ลูกค้าสามารถซื้อได้โทรเข้ามาคุยมาปรึกษากันก่อนได้ อยู่ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นมีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ใครชอบนะคะ รีบจับรีบจองบีให้จองแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ ย้ำชื่อรุ่นกันอีกรอบนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่นสามพัน กิโลเมตร ราคาขายอยู่ที่ หกแสนห หกหมื่น บาทเท่านั้น ผ่อนฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย จองแค่ หนึ่งพัน บาท โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง แอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีจะลงไปรถอะไรให้ดูกันอีก ฝากติดตามชมกันด้วยสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปของบีจนจบเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ